คุณผู้ชมคะมาติดตามอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของทรูปลูกปัญญานะคะได้เปิดเผยรายชื่อ สามสิบเก้า ทีมค่ะที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศจากพลังนักเรียนกว่า สองพัน คนร่วมต่อต้านการทุจริตผ่านการประกวด ต่อต้านการทุจริตผ่านศิลปะการแสดงพื้นบ้านไทยประยุกต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ มูลนิธิต่อต้านการทุจริตกระทรวงวัฒนธรรมเครือเจริญโภคภัณฑ์กลุ่มทรูและมูลนิธิพลังที่ยั่งยืนบริษัทปตท.จำกัดมหาชนร่วมใจปลูกความดีปลูกคุณธรรมนำไทยพ้นภัยคอร์รัปชันจัดการประกวดต่อต้านการทุจริตผ่านศิลปะการแสดงพื้นบ้านไทยประยุกต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมกับทุนการศึกษามูลค่ากว่า หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท หลังจากที่ปิดรับผลงานนะคะมีน้องๆมีนักร้องนักเต้นนักฟ้อนนักแรปนักรำนักแหล่จากทั่วประเทศส่งผลงานเข้าประกวดทั้งสิ้น แปดสิบห้า ผลงาน แปดสิบสาม สถาบันจาก สี่สิบเอ็ด จังหวัดทั่วประเทศด้วยค่ะ ในการนี้นะคะได้รับเกียรติจากคุณยุธิกาอิสรางกูลณอยุธยารองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมให้เกียรติร่วมต้อนรับคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิอาทิ พลเอกธีรเดช ฉัตรเสถียรพงศ์รองประธานกรรมการมูลนิธิต่อต้านการทุจริต คุณสิริรัตน์วสุวัฒน์เป็นกรรมการมูลนิธิต่อต้านการทุจริต คุณอัชราเทพสิริเป็นผู้ช่วยอาวุโสด้านธรรมาภิบาลสำนักบริหารความยั่งยืนธรรมาภิบาลและสื่อสารองค์กรเครือเจริญโภคภัณฑ์คุณอุไรรัตน์อภิวัฒนกุลเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการสื่อสารภายในองค์กรด้านยุทธศาสตร์ข้อมูลและการสื่อสารเครือเจริญโภคภัณฑ์ คุณสุรัตน์จงดาผู้ช่วยอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์คณะกรรมการจากกลุ่มทรู คุณชุมพลนิ่มสุพรรณผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมองค์กรเพื่อสังคมทรูปลูกปัญญาและคุณปิลันธนีพานิชพัฒน์ผู้จัดการแผนกสื่อสารฝ่ายกิจกรรมองค์กรเพื่อสังคมทรูปลูกปัญญาร่วมตัดสินผลงานณห้องประชุมหนึ่งชั้นแปดอาคารวัฒนธรรมวิสิตกระทรวงวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครเพื่อคัดเลือกผลงานผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปนะคะทางนี้สามารถดูรายชื่อทีมที่ผ่านเข้ารอบได้ที่ทางเว็บไซต์ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ซี เอฟ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะโดยคณะกรรมการจะคัดเลือกรอบรองชนะเลิศในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อคัดให้เหลือ สิบสอง ทีมสุดท้ายเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นลำดับต่อไปนั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ